ค่ะมาเจอกับเหมียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะมาสอนวิธีปกปิดฝ้ากระนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ก็มาดูพื้นผิวหน้านะคะ เหมียวตอนนี้อายุ 44 ค่ะนะคะ ก็จะมีกระนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้างค่ะ ข้างนี้จะเป็นฝ้านะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นกระที่แบบกระเนื้อสีเข้มมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือคอนซีลเลอร์นะคะของ Lady Eye ค่ะคอนซีลเลอร์ของ Lady Eye นะคะ ก็เราก็เปิดฝามาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้นิ้วแต้มไปค่ะ คอนซีลเลอร์ของ Lady Eye นี่ปกปิดได้ดีมากนะคะกลืนสีผิวด้วยค่ะ แล้วก็ เป็นตัวที่แบบทาแล้วไม่หลุดไม่ลอกนะคะ สามารถ ดำน้ำทะเลได้เลยนะคะ อยู่ได้ทั้งวันค่ะ ไม่หลุดไม่ลอกนะคะ แล้วก็สีก็ค่อนข้างจะกลืนกับสีผิวนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทาลงไปบน กระนะคะ ที่เราเป็นนะคะ ก็ใช้อีกนิ้วหนึ่งค่ะ เกลี่ย แนะนำให้ใช้อีกนิ้วหนึ่งนะคะ เกลี่ยมันจะได้ไม่เลอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าแบบไม่ได้ลงครีมบำรุงอะไรนะคะ ก็คือเป็นหน้า แบบสดเลย นะคะ ก็จะเห็นว่าฝ้ากระหายไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทาข้างนี้ค่ะ นะคะ ก็ป้ายไปเลยค่ะ อันนี้ คือเหมียวมาให้ดู แบบ ที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ว่ามันปิดหายเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้เนียนสุดๆก็คือเราจะต้องทารองพื้นลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยทาคอนซีลเลอร์ตามนะคะ แต่อันนี้จะมารีวิวคอนซีลเลอร์ให้ดูนะคะ มันจะได้เป็นแบบลุคเหมือนเราไม่แต่งหน้านะคะ มันจะกลืนกับสีผิวค่ะ ก็กดๆลงไปนะคะนี่ นะคะ จะสังเกตว่าหายไปแล้วนะคะ นะคะ ฝ้ากระนะคะ หายไปแล้วค่ะ สนใจคอนซีลเลอร์ของ Lady Eye นะคะ ทักได้ที่เพจนะคะครีมปกปิดฝ้ากระ Lady Eye หรือว่าทัก ไปที่ Facebook นะคะเหมียวเหมียวณัฐการนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่นั่นเลยค่ะ